ผมว่ากำลังมีบุคคลกลุ่มหนึ่งนะครับที่สร้างคอนเทนต์ทำลายระบบนิเวศของการหาเงินบน Facebook นะฮะ แล้วก็คอนเทนต์ประเภทนี้เนี่ยมีคนทำเยอะมากนะครับเนื่องจากว่ามันได้เงินง่ายมันได้เงินไวแล้วก็มันได้เงินที่ดีด้วยแถมที่สำคัญก็คือเขาจะอัปโหลดมันในปริมาณที่เยอะแค่ไหนก็ได้ตราบที่ตัวเองยังคงมีเวลาในการทำวิดีโอนั้นๆนะครับผม แล้วมันทำลายระบบนิเวศในการหาเงินยังไงผมบอกเลยนะครับว่า คอนเทนต์ที่พูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นคอนเทนต์ที่ไปดูดคลิปวิดีโอคนอื่นมาเสร็จแล้วก็พอดูดปั๊บเนี่ยก็เอาวิดีโอนั้นนะครับผมมาเล่น โดยที่แอบแปะหน้าตัวเองไว้มุมใดมุมหนึ่งเล็กๆนะครับสไตล์เหมือน reaction น่ะเหมือนคุณกำลังนั่งดูแต่คุณก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้สร้างคุณประโยชน์ใหม่แล้วก็ไม่ได้มีความคิดเห็นหรือการแสดงออกอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้มันเกิดความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นซึ่งก็นั่นแหละฮะ เขาดูดคลิปมาแปะหน้าตัวเองซึ่งวิดีโอที่แปะหน้าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะทำทิ้งไว้แล้วมันก็วนลูปกี่รอบก็ได้เพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นแค่ท่านั่งดูเฉยๆ แต่กลายเป็นว่าพออัปโหลดลงไปเยอะๆปั๊บเนี่ยนะครับมันมียอดวิวที่ดีเพราะที่เขาเลือกมาเนี่ยมันเป็นวิดีโอที่มันเป็นไวรัลอยู่แล้วอัปโหลด rerun อัพขึ้นอัพลงเรื่อยๆได้ตลอดเลยนะครับไปสร้างช่องใหม่หลายๆช่องแล้วก็อัพแบบเนี้ยขึ้นไปขึ้นมาคือมันสามารถทำแบบนี้ได้เนื่องจากว่ามันไม่ต้องเสียเวลาในการคิดคอนเทนต์และไม่ต้องผลิตคลิปวิดีโอเองนะครับผมแล้วมันก็ทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆโดยการหาช่องโหว่ของตัวการอัปโหลดไฟล์แล้วก็ทำให้ปริมาณวิดีโอมันเยอะขึ้นนะครับ นั่นแหละฮะเป็นเหตุผลที่ณตอนนี้เนี่ยหลายคนที่ตั้งใจทำดีๆอ่ะ เขากำลังโดนผลกระทบตรงนี้จากไอ้บุคคลกลุ่มนี้นี่แหละนะครับที่กำลังทำให้ระบบนิเวศของ Facebook พังนะฮะใครเห็นด้วยคอมเมนต์หน่อยส่วนใครที่อาจจะรู้สึกเห็นต่างก็พิมพ์คอมเมนต์ได้ด้วยความสุภาพนะครับลองชี้แจงมาดูซิว่ามันอาจจะดีก็ได้นะการไปดูคลิปคนอื่นมาลงแล้วก็ทำแบบเนี้ยถ้ามันดีในมุมไหนลองบอกผมทีนะเพราะว่าโดยส่วนตัวเลยนะครับ ผมเป็นคนที่ยิง ad โฆษณานะครับผมไปหาพวกอินฟลูเอนเซอร์เพื่อทำการรีวิวในสินค้าของผมต่างๆนะผมก็จะไม่เลือกบุคคลประเภทกลุ่มนี้ นะต่อให้เขาเสนอ rate card มาในราคาที่ดีผมก็ไม่เอาเนื่องจากว่า character ก็ไม่ชัดความเป็นตัวตนก็ไม่มี branding ก็ไม่ได้เนี่ยผมก็จะไม่เลือกแนวๆนี้นะครับนะแต่ว่าก็จะไปเลือกอีกบริบทแทน แต่คนที่กำลังทำการแบบคลิปวิดีโอหรือว่าทำคอนเทนต์เนื้อหาที่ตั้งใจทำแบบจริงๆจังๆเนี่ยนะครับ พยายามผลิตมัน แต่ว่ายอดวิวมันไม่พุ่งมันไม่วิ่งเพราะว่าอะไรครับเพราะใน1วันเนี่ยเวลาคุณอัปโหลดไปคุณพยายามทำมันดีแค่ไหนก็ตามแต่สายตาของคนเราเนี่ยมันถูกจำกัดด้วยเวลาเช่นผมเป็นพนักงานประจำผมมีเวลาว่างประมาณสักต่อชั่วโมงเนี่ยเบรกสัก10นาทีถูกปะแต่ผมเลื่อนไม่เจอของคุณอ่ะผมไปเจอไอ้วิดีโอแบบเนี้ย ก็พยายามเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปมันก็ไม่เจอของคุณสักทีเพราะอะไรเพราะปริมาณวิดีโอมันเยอะมาก ปริมาณวิดีโอมันมหาศาลไอ้พวกนี้มันอัปโหลดปุ๊บปุ๊บเข้าไปทำให้คนที่จะหารายได้จริงๆจังเนี่ย มันยากขึ้น ผมไม่ได้กลัวเลยนะว่าจะมีช่องไหนก็ตามแต่มาทำคอนเทนต์ดีๆเสิร์ฟเนื้อหาดีๆไอเดียสร้างสรรค์เจ๋งๆ production ดีๆแล้วกินยอดวิวที่มหาศาลเนี่ยผมชอบนะที่จะให้ทุกช่องพัฒนาแข่งกันมาเลยแข่งมาเลยครับผมแข่งมาเลย นะคอนเทนต์ในประเทศไทยมันจะได้สร้างสรรค์แล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว คนที่แบบได้รับผลประโยชน์ก็คือคนที่รับชมในคอนเทนต์นั้นๆคนที่มานั่งดูวิดีโอเขาจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้เนื่องจากว่าเขาจะได้เสิร์ฟแบบว่าเขาได้รับชมคอนเทนต์ที่มีคุณภาพคนเสิร์ฟก็เสิร์ฟให้อย่างมีคุณภาพแล้วมันจะแบบโอ้โหพัฒนาทักษะการทำวิดีโอไปได้อีกเรื่อยๆผมชอบการแข่งขันผมสนุกกับสิ่งนี้ถูกปะ หลายคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะแบบเนี้ยเราแพ้ก็ยังสมศักดิ์ศรีอ่ะเพราะอะไรเพราะเขาคิดไอ้คอนเทนต์มาดีแล้ว เขาคิด รูปแบบเขาคิดเนื้อเรื่องเขาคิดวางแผนการทำโฆษณาทุกอย่างมันดีหมดแล้วโอเคฉันแพ้แบบสมศักดิ์ศรีนะฮะ แพ้แบบสมศักดิ์ศรีไม่เป็นไร สบายมากโอเคพัฒนาตัวเองใหม่แล้วก็สู้ได้แต่ไอปริมาณวิดีโอไอแบบ junk วิดีโอหรือว่าพวกวิดีโอขยะพวกนี้มันถูกเสิร์ฟเข้ามาฮะนี่เราแพ้วิดีโอขยะเหรอนะหรือว่าเราทำงานลำบากขึ้นเพราะวิดีโอขยะ นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เหตุผลที่โบนัส Real Pay บางส่วนที่เขาตัดไอ้ตรงนั้นออกไป แล้วเอาไปกระจายรายได้ใน Facebook เนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียวนะครับไอ้การตัดส่วนนั้นออกไปเพื่ออะไรเพื่อให้ไอ้วิดีโอที่มันอัปโหลดแบบบ้าๆเป็นบ้าเป็นหลังเนี่ยมันมีรายได้ที่น้อยลงถ้ามันน้อยลงมันไม่คุ้มเนี่ยมันก็เลิกทำอะไรแบบนี้นะฮะเพื่อเอาไอ้ส่วนเนี้ย รายได้ตรงนี้ไปกระจายให้กับ content creator คนอื่นบ้างที่บางทีเนี่ยเขาทำวิดีโอสู้ไม่ได้แต่เขาเขียนบทความเก่ง เขาทำ story เก่งนะเขาคิดโพสต์ดีๆเขามีเนื้อหาดีๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแบบรังสรรค์ตรงนั้นให้มันดีที่สุดแต่กลับกลายเป็นว่ารายได้มันน้อยมากสู้วิดีโอไม่ได้ถูกปะมันก็อยู่ในยุคมืดมาช่วงหนึ่งของการทำคอนเทนต์โดยการเขียนบทความแล้วก็วิดีโอก็เฉิดฉายไปช่วงใหญ่ๆเลยนะครับกระทั่งปัจจุบันนี้มันถูกปรับให้สมดุลมากขึ้น นะคุณจะได้ไม่ต้องไปเจอแล้วคุณป้าแก่ๆเต้นในไลฟ์นะครับหรือว่าในวิดีโอสั้นแล้วมันมียอดวิวที่มหาศาลคนที่แบบคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกอะแต่ว่าเราก็จะแบบนำเสนอแต่เรื่องใต้สะดืออย่างเดียวเพื่อให้มันได้ยอดวิวเพื่อให้มันเกิดแบบโอ้คนที่แบบเป็นผู้ชายไปติดตามเยอะๆมียอดวิวเยอะๆอะไรแบบเนี้ยนะครับคอนเทนต์เหล่านี้จะได้แบบ เบาบางลงหน่อย นะจะได้แบบแข่งขันกันด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้น นะ นั่นแหละครับผมอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่ณปัจจุบันนี้ผมพูดเลย ไอคอนเทนต์ React เนี่ยนะครับ นะมันค่อนข้างหนักมากนะค่อนข้างหนักมากแล้วก็ทำให้คนที่ คิดว่าตั้งใจทำเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดยอดวิวนี่คือเหตุผลอีกเหตุผลนึงนะ ไม่อยากพูดหรอกแต่พูดไปหาว่าเอ้ยมึงขี้แพ้ โอ้โหไม่สู้เลยว่าอะไรเงี้ยครับอย่างผมมาสู้อยู่แล้ว ผมช่องใหญ่นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วผมมาเริ่มจังหวะที่เป็นแบบนี้นะผมว่าผมก็ลำบากเหมือนกัน แต่ผมเริ่มมาก่อนหน้านั้นมากแล้ว ผมมีทุนทรัพย์ ผมมีกำลังทรัพย์มากพอในการที่จะแบบยิง ad แล้วเปิด การมองเห็นให้คนเห็นช่องผมได้ ผมสามารถทำแบบนี้ได้ณวันนี้นะแต่ถ้าย้อนกลับไปวันนั้นที่ผมเริ่มต้นแล้วเป็นแบบนี้นะลำบากตายเลยพูดเลย ลำบากแน่ นะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าใน1วันเนี่ยช่วงเวลาที่คนว่างๆแล้วจะดูคลิปวิดีโอเนี่ยคนไทยเฉลี่ยวันหนึ่ง2ชั่วโมงถูกปะ นะ2ชั่วโมงที่จะเข้ามาดูใน Facebook นะไอ้2ชั่วโมงนั้นกว่าจะเจอของคุณนะคุณคิดดูว่ามันต้องเจอมาอีกกี่ช่องล่ะแล้วกว่าจะมาเจอของเราเนี่ยมันก็ยากขึ้นยิ่งวิดีโอถูกอัพโหลดเข้าไปเยอะขึ้นมันก็ยิ่งยากขึ้นนะครับแถมที่สำคัญต่อจากนี้ไปนะ เมื่อการคัดกรองวิดีโอของอัลกอริทึมเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ที่มันเยอะขึ้นนะครับคุณก็จะลำบากในการหาเงินตามนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันมีทางรอด เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อจากนี้ไปผมจะทำให้คุณเนี่ยได้เข้าใจว่าการทำวิดีโอที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแล้วทำให้คุณนะถูกจับจ้อง เป็นสายตาหลายๆคนมารวมกันที่คุณได้ง่ายกว่าเดิมนิดนึงดีกว่า จะไปพูดว่าเอ้ยมันทุกคนต้องมาดูคุณเนี่ยมันจะโอเวอร์ไป นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเหมือนกับคุณเดินเข้าไปตลาดอะทุกร้านขายลูกชิ้นหมดเลยจัดหน้าร้านเหมือนกันเดะมีกระทะทอดมีถาดกลมๆวางนะแต่ถ้าเมื่อใดที่คุณแตกต่างจากร้านอื่นแม้แต่เพียงนิดเดียวคุณจัดร้านสวยกว่าร้านคุณสว่างกว่านะ คุณจะเรียกลูกค้าเข้ามาร้านคุณได้ทันที เพราะที่ไม่รู้แหละรสชาติเป็นไงไม่รู้แต่ที่รู้คุณดูสะอาดคุณสว่างกว่าคุณโดดเด่นกว่าร้านคุณมีเอกลักษณ์ชื่อคุณเท่อะไรแบบนี้นะคุณเป็นที่โดดเด่นขึ้นมาทันทีมียอดวิวทันทีมียอดสั่งซื้อทันที นะครับเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการนั้นให้ก็สามารถติดตามได้เลยแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไงโอเคปะ นะมืดแล้วคุณผู้ชม ก็ขอให้คนโชคดีประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์นะพูดแบบนี้อย่าท้ออย่าเลิกอย่าหยุดทำ นะฮะ มันต้องชนะสิ ไม่ชนะวันนี้ก็ไม่เป็นไรช่างมันแต่ชนะแน่นอน ไม่ใช่พรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ชนะแน่นอนในอนาคตจะชนะแน่นอนอย่าเลิกทำเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ